สวัสดีครับพี่น้องอสมทุกท่านนะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในหนุกหนานงานอสมนะครับกับผมแม็กธนพัฒน์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับ คอมเมนต์ของพี่น้องอสมนะครับที่เขาได้คอมเมนต์เข้ามานะครับว่าการอัปเดต แอปบ่อยๆนะครับมันจะทำให้เครื่อง ช้าลงนะครับเวลา โหลดหรือทำอะไรก็แล้วแต่เครื่องมันจะ ช้าดาวน์โหลดได้ช้านะครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องราวนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งติดตามให้กับผมด้วยนะครับ เอาละครับเราจะมาเริ่มเรื่องกันเลยนะครับสำหรับนะครับที่ผมได้เกริ่นเอาไว้นะครับว่ามีพี่น้องอสมท่านหนึ่งนะครับได้คอมเมนต์เข้ามานะครับว่าการอัปเดต แอปบ่อยๆนะครับมันจะทำให้เครื่องช้าอันนี้จริงหรือเปล่า นะครับอันนี้ผมตอบได้เลยนะครับ มันก็มีส่วนแต่มันไม่เสมอไปนะครับมีส่วนแต่น้อยมากนะครับ มันไม่ใช่ ว่าการอัปเดตแอป บ่อยๆตลอดจะทำให้เครื่องช้านะครับเหตุหลักๆนะครับที่จะทำให้เครื่องช้าเลยนะครับก็คือการที่เราดาวน์โหลดอะไรเข้ามาในเครื่องนะครับหรือการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเก็บไว้เยอะๆไม่มีโดยมีการลบทิ้งเลยนะครับอันนี้จะทำให้ข้อมูลนะครับ ที่เราเก็บอยู่มันเพิ่มขึ้นมันเพิ่มขึ้นนะครับถ้ามันเพิ่มเยอะๆนะครับมันก็มีสิทธิ์ที่จะทำให้เครื่อง ช้าได้นะครับ แล้วถ้าเครื่องเรา รู้สึกว่า มันมีการเริ่มช้าลงนะครับ เครื่องก็จะ มีการให้เรา อัปเดตสเปคของเครื่องนะครับให้มันสูงขึ้นนะครับ อันนี้ถ้าใครจะอัปเดตแอป Smart อสมนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันจะทำให้เครื่องช้านะครับมันไม่ทำให้เครื่องช้าแน่นอนนะครับสำหรับแอป Smart อสมนะครับเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าสเปคของแอปตัวนี้มันไม่ได้สูงจนเกินไปนะครับยังไงก็ไม่ทำให้เครื่องช้าแน่นอนนะครับนอกจากจะเป็นอย่างพวก เกมนะครับที่มีสเปคสูงๆหรือแอปพลิเคชันอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสเปคสูงๆนะครับ อันนั้น มีสิทธิ์ที่จะทำให้เครื่องช้าได้มากกว่านะครับ Smart อสมของเรา มันมีแค่การส่งรายงานนะครับ แค่นั้นเองนะครับข้อมูลส่งรายงานข้อมูลส่งรายงานนะครับสเปคมันต่ำมากนะครับมันไม่สามารถทำให้ เครื่องเราช้าได้ ถึงแม้ว่าเราจะอัปเดตอยู่บ่อยๆนะครับอันนี้ผมขอตอบ ให้พี่น้องอสมท่านนี้ได้ทราบเลยนะครับว่า มันไม่ทำให้เครื่องนะครับช้าลงได้นะครับถึงจะมีส่วนแต่ก็น้อยมากนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับถ้า ใครเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์กับพี่น้องอสมนะครับก็อย่าลืมนะครับกดแชร์ไปเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ